ไอโยคิเซสวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในช่อง สกายแลนด์ นะครับทุกคนก็วันนี้นะครับจะมา React MV Kiss of Life นะครับตื่นเต้นมากๆภูมิใจแบบในตัวน้องมากๆทุกคนอะไรเงี้ยคือแบบ ดีใจมากที่ทุกคนแบบได้เดบิวต์แล้ว มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แบบ นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเราไปดู MV น้องกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงจะแซ่บถึงใจหรือเปล่าไปฮะ โอ้
Baby count down, that's all I need. 단숨에 빠져들어. Can't go back, can't go back.
จูลี่แบบ เซ็กซี่มาก
Take time,
<gasps>
no time. 더 끝을 겨누는 love. Is your love,
เย นัตตี้คือเสี่ยวมาก
Hey, baby, I've been watching. 날 불안해진 달콤한 이 danger, danger.
ชีเบลเป็นนกยูง
Hey, baby, I'm so toxic.
โอ้โห
위험할수록
ฮาเนินลุคนี้แบบ
It's alright,
ตัวแม่
alright. 온몸이 원해 넌 나뿐 인
เพลงมีความแบบ
아찔한 love sick 밤 새 날 알게 돼 I want you with a single touch, boy.
ตืดๆเนิบๆ MV เป็น feel แบบบริทนีย์ สเปียร์เบาๆ
도망쳐봐 어차피 날 벗어날 수 없어 When I touch you,
อุ้ย ก็
kiss you,
คือเหมือนมองน้องแล้วเป็นหินเนาะเมดูซ่าเหรอ
Maybe that's think too much. But if I touch you, kiss you, watch out, 순간 변해버린 눈빛 You see I got the Midas touch.
ท่อนเนี้ยคือบริทนีย์ สเปียร์มาก
Yeah, I really wanna stay all day with you. You know what we going through. 찾아봐 떨리는 이유. 몸부림 칠수록 getting deeper.
วู้
손짓 한 번으로 making you weaker, weaker.
เมดูซ่าหนึ่ง
Baby, I'm so toxic.
วู้
위험할수록 재밌잖 아 It's alright.
ยูนัตตี้เท่มาก ผมทอง
온몸이 원해 넌 나 뿐 인 아찔한 lovesick 밤새 날 알게 돼.
ผมบลอนด์ โหฮานึนสวยมาก
I want you with a single touch, boy.
ชอบ เสียงเบลมาก
도망 쳐봐 어차피 날 벗어날 수 없어. When I touch you,
วู้
kiss you,
วู้
you're gone, realize. Maybe that's think too much. But if I
MV อลังการ มาก
touch you, kiss you, watch out, 순간 변해버린 눈빛 You see I got the Midas touch.
วู้
Got a sugarcoat me 생각은 다르게
เยี่ยวแตก
My love's a game I play with that 너도 원한다면 Looking like a kitty cat, but 아무도 감당 못해.
ชุด
Once I count down, so you're never gonna move. When I
วู้เสียงเยเบลคือโอ้โห
kiss you, you're gone, realize. Maybe that's think too much. But if I touch you, Kiss ya, watch out. 순간 변해버린 눈빛. You see I got the Midas touch.
คือแบบ beat คือบริตนี่มากอะ เสียงจบยาเบลคือแบบ โหทุกคน ดีอะ ดีอะแบบเพลงก็ดี MV ก็ดีแบบ ไม่รู้จะพูดยังไง สวยอะ MV ดีมากแล้วก็เพลงก็ดีมาก ชุดแต่ละชุดก็คือเปรี้ยวเยี่ยวเยี่ยวลาด โหทุกคน เสียดายมากที่แบบไม่ได้ไปดูแฟนมิตน้องตอนนั้น ก็ นั่นแหละ คือ แต่ละฉากก็คือแบบ สวยมากอะเป็นแบบเป็น feel เทพบอก เออเป็น feel เทพเป็น feel อะไรไปแบบนั้นอะ makeup คือเลิศ เยี่ยวราด เพลงคือยั่ว ไม่ไหว โหทุกคนดีมากอะ แต่คำนี้ขอแบบขอชมน้องฮานึนแบบน้องฮานึนแบบ มีความแบบ outstanding ออกมา เออแบบว่า ปกติน้องยังแบบไม่ได้เฉิดฉายขนาดนี้ แต่ MV นี้คือ ฮานึนแบบ สุด ทุกคนดีมาก Oh my god อยากให้ไปดูทุกคน <sighs> นั่นแหละ ดี10 10 10จบ ก็เป็นแบบเป็น reaction แรกของเราเลย เออ ที่แบบทำ reaction เพลงแรกในชีวิตที่ทำ reaction ทุกคน ก็ มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะทุกคน ก็บ๊ายบายนะครับทุกคน บ๊ายบาย ไปดูกันเยอะๆนะครับ